ไม่อุ้ยรถไฟบาดเจ็บมาใช้ยางลบในการลบเลือดอุ้ยลบบาดแผลออกหืมเจ้ารถไฟผีตัวนี้นี่ทำให้เจ้าพวกนี้ไฟช็อตช่วยด้วยโอ้ยนี่มันปีศาจรถไฟที่กลายเป็นคนอย่างนั้นเหรอเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Delete One Part Two ยางลบช่วยเจ้ารถไฟปีศาจขาแมงมุมกันในตอนที่สองกันแล้วนะครับผมแม่สำหรับในครั้งที่แล้วนี่เราก็ได้ใช้ยางลบช่วยทั้งมนุษย์แล้วก็เจ้ารถไฟปีศาจหลากหลายเหตุการณ์กันเลยทีเดียวนะในตอนนี้เกมก็ได้มีอัปเดตด่านใหม่ๆเพิ่มเข้ามานิดนึงนะครับผมเป็นด่านที่เกี่ยวกับเจ้ารถไฟปีศาจนี่แหละนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวการใช้ยางลบแก้ปริศนาในวันนี้นั้นจะสนุกสนานแค่ไหนกันนะก่อนที่จะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ใช้ยางลบแก้ไขปริศนาในวันนี้กันด้วยนะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะเริ่มมานะครับเจ้าโอ้ยผู้คุมเกมอยากจะได้ไข่ทองคำอ่าเราจะต้องลบก้อนหินตรงนี้ออกก่อน เฮ้ยหยิบขึ้นมาว้ายไข่ฟักออกมาเป็นเจ้ารถไฟปีศาจเจ้าเด็กคนนี้กลัวอะไรกันนะหรือว่านี่จะเป็นรถไฟปีศาจเอ้าไม่ใช่ นี่มันเจ้าแมวเหมียวปะโถ เห็นเงานึกว่ารถไฟปีศาจนะไม่อุ้ยรถไฟบาดเจ็บเราจะช่วยรถไฟปีศาจยังไงกันดีมาใช้ยางลบในการลบเลือดอุ้ยลบบาดแผลออกว้าวแปะพลาสเตอร์อืมหายเจ็บปวดช่วยด้วยโอ้โหกำลังจะเจอปีศาจอื้อหือเขมือบอุ้ยลบตรงนี้ออกให้มันหล่นลงมาอุ้ยแปลงร่างเป็นรถไฟปีศาจ มีการรวมร่างเปลี่ยนร่างได้เฉยปลอดภัยไหมเนี่ยที่จะข้ามถนนอุ้ยเราจะต้องทำยังไงกันดีลบอะไรออกดีเอ่ยอืมเปลี่ยนสัญญาณไฟ อุ้ย นี่มันโอ้ยปีศาจอืมไฟแดง <laughs> ปลอมตัวมาอย่างนั้นล่ะช่วยด้วยโอ้ยนี่มันปีศาจรถไฟที่กลายเป็นคนอย่างนั้นเหรอเราจะต้องช่วยยังไงกันดีนะลบอุ้ยไอ้ตรงนี้ออกเฮ้ยอ่าก้อนหินไม่มีหล่นทับกลายสภาพเป็นผู้หญิงคนนี้เลยนะรถไฟปีศาจ <laughs> โดนรถไฟปีศาจไล่ตามมาผมลบกระเช้าออกเฮ้ยเราต้องช่วยเหลือนี่โอ้ยกระเช้าตกใส่ครับผมตายไปซะเถอะช่วยเหลือเจ้าตัวอมองอัดพวกนี้ด้วยหืมเจ้ารถไฟผีตัวนี้นี่ทำให้เจ้าพวกนี้ไฟช็อตมาลบปุ่มไม่ได้อย่างนั้นเหรอลบหน้าของมันไม่ได้ ลบลูกกรงออกเฮ้ยไม่ได้ครับผมอุ้ยมีอะไรอยู่หลังประตู เฮ้ย อย่าลังแกพวกเด็กๆออกไปโอ้ย ใจดีเฉยโอ้ยติดสตันไม่มีสัญญาณเอ้ยขยับตัวไม่ได้อืมลบคลื่นอุ้ยไม่ได้ครับผมลบคลื่นด้านบนออกนี่ทำให้มีสัญญาณวู้เรียบร้อยกลับมาแบบว่าล่าเริงเหมือนเดิมเจ้ารถไฟปีศาจกลัวที่จะ ข้ามเส้นทางนี้แม่เป็นเหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกาเลยนะเราควรจะลบโอ้ยลบตรงนี้ออกโอ้โห ทางแค่นี้ผ่านได้ครับผมนายจะกลัวอะไรเนี่ยเป็นถึงรถไฟปีศาจเลยนะเจ้ารถไฟปีศาจกำลังจะไปที่ไหนเอ่ยอืมลบอืมไม่ได้อุ้ย มีประตูผ่านด่านนะผมอุ้ยเฮ้ยนี่มันกิโยติน ว้าย ข้ามไปนี่เราตายแน่เกือบตัวขาดครึ่งคู่แข่งตัวใหม่ของเจ้ารถไฟปีศาจมาอีกแล้วช่วยให้เจ้ารถไฟปีศาจชนะการแข่งวิ่งมาลบรางออกให้กลายเป็นหลุมตกไปตายครับผมอ้าวขี้โกงสุดๆเกือบจะเข้าเส้นชัยและเฉียวนี่มันอะไรวะเนี่ยเจ้ารถไฟปีศาจออกนอกอวกาศมาแล้วลบหน้ากากมันออกไม่ได้หรอกเพื่อนลบลูกโลกอุ้ยนาฬิกาปลุก ที่จริงคือความฝันนึกว่าจะออกไปนอกโลกแล้วซะอีกทำไมเจ้ารถไฟปีศาจถึงปีนภูเขาไม่ได้ก็รถมันหนักยังไงล่ะเพื่อนรีบลบออกเร็วเฮ้ยมันมีเจ้ายักษ์ อยู่ด้านหลังว้ายมาได้ยังไงวะเนี่ยขนส่งเจ้ายักษ์กินพิซซ่า <laughs> ทำให้เจ้ารถไฟปีศาจโกรธเดี๋ยวนี้กำลังชมรูปปั้นที่สวยงามเดี๋ยวเราจะลบออกไม่ได้อย่างนั้นเหรอนี่ลบตรงนี้ไม่ได้หน้าต่างเฮ้ยนี่มันโอ้โหแสงแดดทำให้ละลายไม่นะเพื่อนปะโถ ช่วยให้เจ้ามนุษย์คนนี้ผ่านพ้นไปให้ได้ยังไงกันดีนะขาสั่นไปหมดเจ้ารถไฟปีศาจต้องการตัวผู้ชายคนนี้เราจะลบออกไม่ได้ครับผมลบหลุมไม่ได้ลบฝา อ๋อทะลุท่อได้ครับผมอู้ชึบเอ้ยเรียบร้อยไม่เจอเราต้องซัมมอนเจ้า choo choo charles ด้วยการมาลบไข่ไม่ได้ลบแท่นนี้อุ้ยเป็นที่ฟักไข่ครับผมมาอัญเชิญเจ้ารถไฟอยู่ให้เป็นตัวผู้หญิงทำหน้าตาหงุดหงิดซะด้วยนะนี่มันเคสโทรศัพท์เราจะต้องสร้างความประทับใจอย่างนั้นเหรอดูสิเฮ้ยเคสโทรศัพท์อือเป็นหน้าตาเจ้ารถไฟปีศาจ ใครอยากมีเคสโทรศัพท์แบบนี้บ้างเราจะทำการปลุกเจ้ารถไฟปีศาจด้วยการผสมผสานความปลอดภัยกับความอันตรายลบความปลอดภัยออกเฮ้ยโอ้เฮ้ยเหลือแต่ความอันตรายครับผมออกมาแล้วโอ้ยความอันตรายเต็มเปี่ยมเจ้ารถไฟปีศาจกำลังถูกล่อโดยเจ้านี่ถ้าเราลบอาหารออกเฮ้ยนี่มันเป็นค้อนนะผมเฮ้ยบังอาจมันหลอกอือนึกว่าเป็นมัสเมโล่โอ้ยต่อไปตอนนี้ก็เป็นด่านที่เราเคยเคยเล่นกันอยู่นะเดี๋ยวเราจะขอข้ามไปก่อนละกันใครกันนะที่เป็นคนขี้โกงอืมขอใช้ยางลบลบไพ่ของผู้หญิง เฮ้ยนี่มันโอ้ยในนี้ไม่น่าจะมีซ่อนอะไรอยู่อืมชุดผู้ชายเฮ้ยแต่งตัวอะไรเนี่ย หรือว่าคนขวา เฮ้ยซ่อนไพ่เจอแล้วเพื่อนโอ้ยขี้โกงช่วยหญิงสาวคนนี้ด้วยโอ้ยลิ้นติดไอติมขอลบออกให้ละกันเอ้ยส่วนที่อร่อยที่สุดได้หายไปแล้ว <laughs> ช่วยกันหาขโมยหน่อยสิอืมนี่มันนักสืบคนหนึ่งอืมในเซฟอ๋อในเซฟก็มีเงินเฮ้ยนี่มันจับพนักงานไว้ด้วยหรือว่าจะเป็นเจ้านี่โอ้นายคือโจรนี่เองแต่งตัวแบบนี้ทำไมโจรต้องแต่งตัวแบบนี้นะ <laughs> เราจะต้องป้องกันขโมยโอ้โหกำลังงัดรถอืมตรงนี้มีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรสักอย่างในรถอุ้ยถ่ายรูปอยู่ติดฟิล์มหนามองไม่เห็นเฮ้ยถ่ายรูปส่งตำรวจโดนแน่แกเอ๋ยนักสืบกำลังตามจับหัวขโมยในป้ายประกาศเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังเราจะต้องช่วยเจ้าโจรหรือเปล่าไม่น่าจะใช่อืมลบอุ้ยนี่มันเฮ้ยแกนี่แหละที่เป็นโจร <laughs> ช่วยเหลือโจรเฉยเราต้องส่งเจ้าโจรเข้าตารางกันให้ได้เฮ้ยยังไงกันดีนะลบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ทะเลนี่หว่าโอ้ยบรรยากาศตรงนี้มันคือคุกโอ้ยนายเข้าใจผิดไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยจับโจรได้สักทีช่วยเจ้ากบด้วยจะโดนเจ้าหมาฟาดอือหือลบไม้ออกไม่ได้เฮ้ยแยกก้อนน้ำแข็งออกจากกันไม่โดนฟาดนะเพื่อนขอบใจมากเจ้าโจรคนนี้จะขโมยอะไรกันนะระหว่างรูปภาพกับหีบใบนี้ลองลบอุ้ยนี่มันมีผีอยู่โอ้รูปภาพนี่ไงมีซ่อนตู้เซฟอยู่หลังนี้จะรอดจากเจ้าผีตัวนี้หรือเปล่าแม่เจ้าชายหน้าหมูหรือว่าจริงๆใส่หน้ากากอยู่นะเอ้าไม่ใช่นี่หว่านี่มัน <laughs> โอ้โหแต่งตัวแบบนี้เป็นคนหัวหมูจริงด้วยแถมไม่ใช่เจ้าชายซะอีกตามหาเพนกวินให้เจออืมรูปร่างตรงกลางนี่คล้ายๆเพนกวินอยู่นะเราจะลบส่วนที่ไม่จำเป็นออกแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยฟฟฟฟราบนี่ไงเพนกวินอุ้ยอย่างที่คิดช่วยด้วยผู้หญิงคนนี้จะตกไปโดนฉลามกินลบฉลามออกโอ้โหเป็นเงือกชายครับผมว้าวหล่อเหลือเกินโอ้โหผู้ชายคนนี้มองเห็นแม่เงาในกระจกเหมือนจะเป็นผู้หญิงเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆว่าเป็นใครกันแน่เอ้าไม่ใช่ครับผมอืมแล้วก็นาฬิกานี้อุ้ยต้องใส่แว่นว้ายซอมบี้นี่หว่าโอ้โหสยองเรื่องราวของชายในร้านพิซซ่าบ้างอย่างนั้นเหรอเอ๊ในนี้นี่มีอะไรที่แปลกๆบ้างไหมเอ่ยกล่องพิซซ่ามีอะไรอยู่ไม่ใช่ครับผมเฮ้ยตำรวจก็ไม่มีพิรุธมาอุ้ยนี่มันนักโทษนี่หว่าอุ้ยปลอมตัวอย่างนั้นล่ะเจ้านักโทษไปแอบซ่อนอยู่ไหนกันนะอืมในกล่องพิซซ่าอุ้ยไม่เจอครับผมอยู่ในเตาไฟแน่เลยอุ้ยเข้าไปแอบตัวดำ <laughs> อุ้ยเตาอบปะโถช่วยตำรวจตามจับเจ้าผู้ร้ายหน่อยสิเออเห็นถุงเท้าอยู่ด้านบนนายน่าจะแอบอยู่ในต้นไม้ใช่ไหมเฮ้ยแมวนี่หว่าไม่ใช่ต้องถังขยะใบใหญ่นี่ไง โอ้ยคิดว่าจะเนียนอย่างนั้นล่ะจับนักโทษขึ้นไปบนรถโอ้ยบนรถนี่มีนักโทษหญิงด้วยล่ะเฮ้ยหรือว่าไม่ใช่ โอ้ยจริงๆเป็นรูปปะโถเอ้ยโดนหลอกว้าวโชคดีละกันนะเพื่อนมาถึงคุกกันแล้วเราก็จะต้องจับขังคุกอืมกล่องด้านหน้านี่น่าสงสัยขอดูหน่อยเถอะเฮ้ยมีกุญแจครับผมโอ้โห เข้าไปอยู่ร่วมกันเลย <laughs> อืมตอนนี้นี่เรามาทำการเล่นคีบตุ๊กตากันเถอะอยากจะได้แจ็คพอตเราจะต้อง อืมข้างล่างนี้ยังโล่งอุ้ยโอ้โหลบตรงนี้ออกตุ๊กตาหล่นมาเพียบอันตรายแฝงตัวอยู่เอ๊นี่ก็เป็นหนูน้อยหมวกแดงใช่ไหมเราอาจจะเจอเจ้าหมาป่าอยู่แถวนี้เหมือนจะเห็นอะไรอยู่ที่หญ้าตรงนี้เฮ้ยหมาป่าจอมหื่นกระหายไม่ โอ้ยหมาป่าเป็นคน <laughs> พยายามอย่าให้เท้านี่เหยียบโดนขี้ใช่ไหมเราจะลบขี้ออกอ่าไม่มีให้เหยียบครับผมเออเหยียบแมลงวันเฉยโอ้โหเจ้าหมาตัวนี้เป็นหมาที่โคตรดุต้องทำยังไงเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนคนให้ดุกว่าไม่ได้ครับผม เฮ้ยอุ้ยนี่มันอ๋อขโมยไส้กรอกว้าวโดนกัดทำให้สองคนนี้หยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้นะโอ้โหสู้กันอย่างดุเดือดอือหืออะไรเนี่ยกางเกงในครับผมเฮ้ยกางเกงในทั้งคู่นี่อุ้ยอายเอามือมาปิดจะได้ไม่ทุบกันทำให้นายพรานคนนี้ตื่นกลัวมีอะไรซ่อนอยู่ด้านบนมีผีอยู่ว้าวเจ้าเสือก็กลัวด้วยใครที่เป็นตัวถ้ำมองกันนะระหว่างกองทรายนี้กับออยู่ในถังถังมีการเจาะรูอยู่ในถังแน่เลยโอ้โห ส่วนอีกอันนึงเป็นเด็กเล่นอุ้ยผู้ชายคนนี้ยังจะตามมาในห้องอีกนะลองลบดูสิ เฮ้ยมาแอบส่องอะไรกันยะเดี๋ยวก็โดนทุบหน้าหรอกช่วยเธอด้วยโอ้โห กำลังจมน้ำใต้น้ำมีอะไรอยู่หรือเปล่าไม่ใช่อุ้ยแต่ฉันแบบว่าเพิ่งกินอิ่มพุงอ้วนลบพุงออกโอ้โหเป็นกล้ามครับผม เฮ้ยหล่อเฉยช่วยให้กระสวยอวกาศบินขึ้นไปให้ได้ลบอุกกาบาตออกอือเดินทางอย่างปลอดภัยครับผมใครที่แกล้งกันแน่นะคนนี้แกล้งเจ็บหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เหตุการณ์นี้ลบลูกบอลเฮ้ยไปเตะโอ้โหร้อยกิโลมีหน้าล่ะขาหัก <laughs> ตามหา shelter ที่อยู่บนดาวอังคารอืมนี่มันเหมือนจะถูกทรายกบเอาไว้อยู่นะเฮ้ยสถานีนี่หว่านั่นแหละเจอแล้วเพื่อนช่วยด้วยฆาตกรโหดกำลังจะสังหารเอ้าโอ้โหผู้หญิงเซ็กซี่ เฮ้ยถือแส้นี่หว่าลบโอ้โห ลบเสื้อผู้ชายออกอือหือเป็นสายนี้นี่เองทำให้จอห์นวิกโกรธโอ้จอห์นวิกนี่ไม่ต้องบอกก็รู้แม่ใครทำร้ายหมานี่โดนแน่นอนลบหมาออกว้ายแกตาย มนี่มันคุณผู้หญิงคนหนึ่งที่เอ่อเหมือนจะพกอะไรไว้อยู่ใต้ผ้านี้กันด้วยนะลองลบดูสิ เฮ้ยอุ้ยลบออกจะเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ยห่วงยางฟลามิงโก้นี่เองทำยังไงให้ชายคนนี้ร่ำรวยเล่นหุ้นแล้วก็กราฟนี่ร่วงใช่ไหมลบกราฟที่ร่วงออกให้มันพุ่งขึ้นโอ้ยรวยครับผมหุ้นขึ้นโอเคนะครับผมแม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของเจ้ารถไฟปีศาจแล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่แสนสนุกเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะใครที่อยากจะดูเกมแนวนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมไว้จะหามาเล่นกันให้ดูอีกนะใครที่มีเกมที่อยากจะดูนะครับผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ